พี่ต้องกดตัว B สวน
พี่เจอนินจา
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย
แบบเงียบงันแล้ว
เหี้ยในความมืด กูเจอแล้วหล่นกบดานแบทแมน
TOC reporting. Suspects have a foothold in this area, and they're refusing to cooperate. Entry team, you are cleared to proceed with the mission.
ที่จับขี้ยามันชีวิตมันลำบากขนาดนี้เลยวะเนี่ย
มันไม่ได้ยากเลยเลยเว้ยยากตรงแม่ง
เรารีบ
เราต้องปองดองเลยแหละ ถ้ายิงยิง
ต้องลองดอง
เลยเหี้ยใครก็ทำได้
เหมือนเมื่อก่อนนะยิงก็ยิงได้
เออแบบว่าไม่มีที่อะไรยิงอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนี้มันยุติธรรมขึ้น ด่านแรกๆอ่ะจับเป็นเยอะมากพี่ แต่ก็ได้อยู่ไม่ใช่ว่าจะทำไม่ได้ไป เราต้อง สติยังไม่หลุด เราผ่านด่านอะไรมาเยอะแค่นี้สบายมากเข้าเลยพี่เข้าเลยปัดเลย โอเค
สอง
ระวังหลัง ผมไปดามประตูไว้ก่อนดีไหมวะ
เฮ้ยมีคน
ไม่มีดามวะพี่ไม่มีห้องนี้ไม่มี ประตูล็อก
มีคนอยู่ขวาห้องเนี้ย ห้องที่นี่
ใช่ข้างข้างข้างมี พี่มีดามประตูไหม
ไม่มีพี่เอาแต่แฟลชมา
ไม่เป็นไรกัน
เอ้ยเดี๋ยวเข้าห้องตรงนี้ก็ได้ว่าเข้า เดี๋ยวพี่
อันนี้ประตูหน้าบ้านพี่
เออเข้าตรงนี้ว่ะพี่ว่าสอง
เดี๋ยวส่อง
พี่ว่ามันมีคนแน่
ทางซ้ายเคลียร์ ขวาเป็นซอกประตูไม่มีไม่เห็นใคร ค่อยๆเข้าไปกันนะเขาเปิดไปเปิดแล้วเงียบๆ
เงียบงัน
ระวังขวา
ย่องเบาเข้าบ้าน ปิดหมดเลยสองเลย
ห้องนี้เคลียร์ ห้องน้ำเคลียร์
Above your LSPD, don't move!
เฮ้ยเหี้ยคอผีเลยสัตว์กูตกเอ้ยพี่โอ๊ย
Hands up! Drop to your knees!
โดนยิงไหม
ไม่โดน
เออ แม่ง
พี่ยิงใส่มันไปนัดหนึ่งอะ
ว่าจะไม่จุกสตันเลยห้องหลังผมเคลียร์
นึกว่ามันจะยอมไม่ยอมปืนอยู่ไหนวะ
เจอแจ็คเบเกอร์นอนทับปืนอยู่เลย
นี่
นอน
ก๊อก
ไม่โดนไอ้เหี้ยก๊อกยิงใครไม่ตายหรอกสมควรละ
โดยเจอ ม็อก
ในห้องนี้มีคนด้วย
ห้องไหน
ห้องที่ผมไขอยู่เนี่ย
โอเค มันถือปืนไหม
Police! Hands on the LSPD! Hands up!
กลับเลยพี่ผม เกี่ยวห้อง
Put your hands up now!
เคลียร์เคลียร์
Don't move. Stay put.
Light stick out.
Element to TOC. We have a civilian in custody and ready for transport.
ไม่คิดเลยว่าจะมีอาวุธ
This is TOC.
ยิงปืนยิงจากไหนอะ
ในห้องพี่ มันออกมามันออกมา
And got one down.
เหี้ยหมวกกูหลุดเลย
TOC copies all.
โอ้แม่งเอากูแดง เลย
Proceed with your mission.
จริงพี่
Got him.
ได้หนึ่งคนพี่
จับได้ด้วยเหรอ
ได้ไม่ตาย
มันไม่ตายด้วยเหรอวะ
มันนับมันนับ มันนับมันนับมันกอดแดมไป
ไอ้เหี้ยกูเจ็บมากเลยอะแม่งยิงไม่โดนเกาะเลย
โดนเกาะเลยแหละพี่แต่มันโดนตรงอื่นด้วย
Let me see those hands!
เออกูเอา night vision มานี่หว่า
Down on your goddamn knees now!
ลองซ้าย
Hands on your head!
TOC. You're good to go.
อีกตัวหนึ่งก็
High ground to TOC.
ห้องนี้ไม่มีใครห้องเด็กเคลียร์
Collecting evidence.
ห้องนอนสกปรกสกปรกเคลียร์
Lead to TOC. Civilian in critical condition.
อุ้ย
อุ้ยข้างนอกข้างนอกยิงมา
ข้างนอกเฮ้ยข้างหลัง
Make them stable and proceed with mission.
วันดาว
วันดาว
ก็จัดไปวันดาว
โอ้ยเจ็บ
มันยิงมาวะ
แต่มึงบอกห้องน้ำไม่มี ก็
Entry team to TOC. We have one suspect down.
เฮ้ย ห้องน้ำไม่ได้ส่องพี่
TOC to entry team. Roger, entry team.
ไอห้องน้ำมันอยู่อีกห้องนึง
Notifying medical.
ไอ้เหี้ยกูเจ็บหนักมากเลย
ห้องเด็กห้องเด็ก
กูแดงทั้งตัวเลย
ห้องเด็กเคลียร์กับห้องสกปรก ผมหมวกหลุดไปแล้วพี่
แดงทั้งตัว ไอรอนแมน อย่าให้พี่ต้องเอา
เอามา
จริง
Run or reach for anything! Put your hands where I can see them! Police, get down!
อยู่ในห้องเนี้ย
Keep your hands up and get
ยิงแม่ง เลย
วันดาว
down slowly!
ไม่ตาย
Suspect cuffed and secure.
ไม่ตายก็เหี้ยแล้ว
สบายดี
LSPD, don't move! Hands up, don't move!
เคลียร์
จะจับมันยังไงเนาะ
ประตูล็อก อย่าเตะเลยพี่
โอ้โหเตะไม่ได้ก็ขาแม่งไปหมดแล้ว
เปิดได้แล้ว
เอา
<laughs> เปิดได้แล้วผมขันอยู่เมื่อกี้
กูสะเดาะ แบบ เราแย่กันสองรูเลยก็
<laughs> อะไรเงี้ยดูตีซ้ำ
เออเอาสอง
ไม่ต้องส่องมันไม่ได้
ไม่ต้องสอง
Get down and put your hands up!
กะกะกะ กะอัสสลามุอะลัยกุม
ไกล
ยาล่ายาล่า
TOC. Evidence bagged.
โปลี
Civilian ready to go.
วันนั้น
High ground to TOC. Civilian ready for transport.
Hands up! Down on your knees!
TOC reporting.
ผมด้วยไปด้วยพี่อย่าไปคนเดียว
Roger, entry team.
เดี๋ยวพี่แฟ ด
Great work. Keep going.
ได้อยู่ได้
Hands in the air!
มีระเบิดไว้ใส่เปรต
Get down!
มีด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 
Police, get down on the ground!
Cross your
เดี๋ยว
Police, drop the weapon!
weapon now!
I'm not cut out for this shit.
เคลียร์ห้องพี่
Turn around and stay still.
จับเอง
Cuffing.
ได้หนึ่งคน ตบแม่ ง
Cuffs are on.
Cocksucker.
Lead to TOC.
Get on the ground now!
Ready. Compliance.
เสียงอยู่ไหนวะ
TOC to entry team. Great work, entry team.
ผมเนี่ย
Keep it up.
ได้กี่ตัวเนี่ย
ได้ คนหนึ่งอีกคนหนึ่งน่าจะเสียเลือดตายห่วงไปแล้ว ไอ้มือมีดมันอยู่ไหนนี่
พี่เก็บไปแล้วมันเป็นปืน
ดันฟ้าเกียร์
โอ้เจ็บ
พี่อยู่ไหน
ตัวล่าง
เจ็บเหมือนกันเว้ย
มันยิงไม่โดนก่อพี่เลยอะแม้แต่นัดเดียวอะแม่นยังวะ
ด้านล่าง เดี๋ยวส่องประตูพี่ เรารีบไปหน่อย เจ็บเลยเมื่อกี้ไม่คิดว่ามันมีแหละแต่เมื่อกี้ไม่รู้มันจะวิ่งมา ห้องนี้เคลียร์พี่แต่สุดทางเดินมีประตูเปิดอยู่ ประตูซ้ายปิด
พี่ใช้ไปแล้วสามแฟด
ผมยังเหลืออีกหมดแล้ว
สอง
ได้ cover ข้างหน้าในห้องนี้มี คนหนึ่งคน
โดนไหม มีปืนไหม
ไม่มีอาวุธนะ ในมือไม่มี
โอเค
ผมจัดการเอง
Police, don't move!
เคลียร์
Element to TOC. Evidence, good to go. Good to go.
What are you doing? I have a prescription.
TOC. Civilian is good to go. Compliant.
TOC to entry team. Roger that. Trailers en route.
Who called the cops?
Police, get down!
พี่ไหนระวังระวัง
Get down! I want to see hands!
Please, no, I need this!
Don't move!
Entry team to TOC. Suspect down.
TOC to element. Roger, entry team.
Hands up! Put your hands up now!
Notifying medical.
พี่ไฟ
อืม
ตกใจนึกว่าพี่หลุด
Hands up! Get down and don't move!
ไม่ยอม กัน
Stay here, stay calm.
จริง ใช่อีกคนนึงเนี่ย
My friends live here.
เพราะว่าห้องนี้มีประเด็น
Element to TOC. Civilian restrained and
ระเบิดเลย
This is TOC.
ได้หนึ่งคน พี่
Copy entry team. Notifying trailers.
Suspect ready to go.
โอเคเคลียร์
<laughs> ผ่านเลย
มึงรู้ได้ไงว่ามันอยู่ข้างใน
ได้ยินเสียงคนตะโกนออกมาเมื่อกี้
โอเคที่เหลือก็ยิงไม่ให้หมดเลยแล้วกัน เฮ้ย
ระวังพี่อย่าเพิ่งประมาทอันตราย
เสียงตีน มาจากข้างหลัง
มาเนี่ย
เราอะ
ผม
ตีนใครวะ
มาข้างหลังพี่ ลองข้างล่างพี่
เนี่ยพี่ได้ยินเสียงตีนอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ผมเช็คกระสุน เออว่ะข้างล่างข้างล่าง
ข้างล่างเหรอ
อืม เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์อาวุธ มันมีอะไรอาวุธ เจ็บมากพี่ไม่ไหววะ
พี่ก็แดงเลย
ชิดขอบบนเลย ข้างในเปิดประตู
เฮ้ยเปิดประตู
Down on your knees, hands up!
Don't run or reach for anything! Put your hands where I can see them!
เดี๋ยวพี่แฟด เดี๋ยวพี่แฟดเข้า ประตู
Police, get down!
ได้อยู่
ชิดประตูอยู่โอเคระวังอย่างง้างมาอันตรายวิ่งมา โดนอยู่แหละ
ไม่น่าจะโดน
Put your hands up and get down slowly!
เงียบ
LSPD, don't
Hands up!
ไกล
get down!
ๆลง
โดนอยู่
โอ้ย โดนยิง
มันดาว
High ground to TOC. We got a dead suspect here.
TOC to high ground. Copy that, entry team. Notifying morgue.
Entry team to TOC. Got a suspect down here. Get down and
ประตูข้างหน้าพี่เปิดอยู่
พี่จะตาย
TOC reporting.
แล้ว
Affirmative, entry team.
ใจเย็นพี่อย่าเพิ่งทิ้งผม
จุด 357
เนี่ย มันโดนแฟลชนะแต่ว่ามันน่าจะอื้อไม่นาน
ปืนไปไหนหมดวะ เอามีสองตัวเลยเหรอ
ใช่สองตัวเลยพี่
โอ้โห โจรสมัยนี้ใช้ AK
ไอตัวนี้แน่เลยยิงโคตรเจ็บ
ข้างล่างเอา
ล็อก เ
ไปไหนต่อ
อุโมงค์
ที่เหลือยิงเลยนะ แบบไม่ต้องสนละ
ได้
ยิงเลย
เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนแม็ก reload เช็คกระสุน
ถ้ามันยิงเรายิงยิงมันเลย อุโมงค์มันอันตรายจับเป็นไม่ได้หรอก
นั่นคือตัวอย่างที่ดี
ไอสัตว์ไม่ตายด้วย
ไม่โดน
โอ้ถ้าเป็น AK มึงตาย เดี๋ยวพี่แฟดไกลๆก็ได้ไป
มันดาว กระสุนหมด reload
Lead. Suspect down, requesting Thames.
ไม่เคลียร์พี่ ระวังขวา
TOC to entry team.
ครอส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 
เอาขวาไปไหมระวังขวา
Roger that. Medical assistance is standing by.
เคลียร์เคลียร์เคลียร์มันตันมันตันพี่มันตัน
พี่โดนยิงมาก่อนแล้วระวัง
High ground to TOC. Contact down.
TOC reporting. Roger that, entry team.
เคลียร์
Tag 'em and keep moving.
ไอ้เหี้ย โดนยิง
Lead to TOC. Threat is down.
เล่นโนดา เบตไม่คงไม่ได้ไม่บอด
This is TOC.
Suspect ready for weapon.
เก่ง
Roger, entry team. Notifying medical.
ปืนอะไรวะปืนหายปืนนี่ลูกซอง
ปืน
หมดแล้วเหรอ
แล้วพี่เปิดอันนี้ไว้
เหลืออะไรอะ
ยังมีอีกตัวหนึ่งอะที่เรายิงเมื่อกี้ นี่
แล้วมันเหลืออะไรวะ
หมดแล้วพี่หมดแล้วเคลียร์ละ
เคลียร์แล้วเหรอเหลืออะไรอะมันไม่ขึ้น
เหลือแค่ จับผู้ พลเมืองทั้งหมด
ข้างล่างมันไม่มีคนเหรออยู่เหรอ
ไม่มีคนลองเดินดูลองเดินดูเคลียร์แล้วแหละตอนนี้เดี๋ยว
Down on the ground, move!
โอ้โหเฮียมันไม่ยิงใส่ก่อพี่เลยอะ
มันโดนชุดเกราะพี่แต่ว่ามันไม่ขึ้นว่าโดนชุดเกราะ
แบบขาวจั๊วอะ
ถ้าพี่
Police, get your hands up!
ไม่ชุดเกราะมันไม่มีสีพี่
Get down and keep your hands up!
ถ้าโดนก็ ถือว่าโดนชุดเกราะ ดูง่ายๆถ้าโดนเนื้อจอพี่มันจะเป็นสีแดงแต่ถ้าพี่โดนชุดเกราะหน้าพี่จะสาย โอเคเคลียร์แล้ว
เอาอีกแล้วงานยากกูอีกแล้วหา
อืม
ตัวประกัน เนี่ย
Ready to fire อุปกันเนี่ย
ฮอตเตจเนี่ยไอ้เหี้ย
เจ็ด ใต้หลังคาไม่มีใครใช่ไหมพี่ไอตัวที่มันลำดาบใส่พี่มัน
มันไม่ได้ลำดาบอะมันควักปืนใส่เลยอะ
โดนจับ
แต่มันโง่มันวิ่งมาโดนแฟดพี่อะ
<laughs> ตะไลไปลุก
Police, down on the ground!
มีคนแต่พี่ได้ยินเสียง
ของพี่
Hands on your head, now!
I'm not armed ฉันมีอาวุธพี่ด้วย มีเตะเหรอพี่ หาพี่กายมาดิ
Down on the ground, now!
หลังบ้านแน่เลย
ในห้องเนี้ย ในห้องที่เราไม่ได้เข้ามาดู โอ้พรุ่งนี้ที่ประตู
Put your hands up!
Don't run or reach for anything! Put your hands where I can see them!
ในห้องนี้แน่เลย
คุณผู้หญิงผมมาช่วยแล้ว
Keep your hands up!
Cops are here.
Get down now!
Help us! I'm complying. I'm complying.
Hands up now!
กะกะ
Keep your hands behind your back.
เจอกะอีกแล้ว
กะเหรอกะเฮ้ยเรามี double กะว่ะ
What the fuck? I want to go home.
TOC. Civilian secured.
TOC to high ground.
ทำไมไม่จบอะ
Copy, entry team. Notifying trailers.
ไม่จบเหลือของแน่เลยเนี่ย
Put your hands up and get down slowly!
อะไรวะของที่เหลือ
มีของแน่เลยเนี่ยเหลือของอะ ถ้าหาไม่เจอจริงก็ กด มันก็คอมพิวแหละ แต่บางทีมันเหลือของเล็กๆน้อยๆ
Objective เราเก็บหมดแล้วเปล่า
เก็บหมดแล้วพี่ทุกอย่างเคลียร์แล้วแต่ว่าน่าจะเหลือพวกอาวุธอะไรนะ
โอ้โหเราจะไปหาจากไหนอาวุธอะ
จริง
ช่างแม่งเถอะ
ไม่เอาก็
จะเป็นอาวุธ
เออ ผมกดละ
เอา
TOC to element.
กดกล้องผิด
Copy that. Put 'em on safe and let 'em hang. Great job.
เสียงไม่ค่อยตื่นเต้นเลย <laughs> คะแนนน้อยแน่เลย
ขาดอะไรวะ
อาวุธ2ชิ้น ได้อยู่